สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกวลินเขาราช นักเรียนชั้นป .3 วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเรา ในด้านหัตถกรรมพื้นบ้านการทำไม้กวาดดอกหญ้า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากว่าจะได้ไม้กวาดดอกหญ้าหนึ่งด้าม มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ งั้นไปดูกันเลย เย้ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณยายทำไม้กวาดนี้มากี่ปีแล้วคะ
ยายเฮ็ดมา20 ปีแล้วก็
ในชุมชนของเรามีคนทำไม้กวาดกี่คนคะ
ประมาณ10 กว่าคนนี้แล้ว
ยายไปเรียนทำไม้กวาดดอกหญ้ามาแต่ไหนคะ
ก็มีคุณยายสู้เป็นคนเฮ็ดไม้กวาดเป็นคนแรกในหมู่บ้านโพนทองของเฮาเพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่พ.ศ. 2541ก็บ่ได้ไปเรียนจากเมืองอื่นก็ฝึกเฮ็ดตามตัวอย่างไปเรื่อยๆมันก็เฮ็ดได้แต่แรกก็ว่าเก็บเอาดอกหญ้าในหมู่บ้านมาเฮ็ดไว้ใช้คนมาเห็นก็มาถามซื้อก็เลยเฮ็ดขายแดสมัยแต่ก่อนก็ขายด้ามละ10 บาทบ่โดนก็เริ่มมีคนมาหัดเฮ็ดนำยายสู้เพิ่นก็สอนให้ยายก็ได้ไปเรียนนำเพิ่นหั้นแนว
ไม้กวาดนี้สร้างรายได้ให้คุณยายมากน้อยแค่ไหนคะ
ยายก็ขายด้ามละ30 ถึง 40 บาทปกติยายก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมรายได้ต่อปีก็3,000 ถึง 5,000 บาทเพราะเฮาหาได้ในหมู่บ้านบ่ได้ไปออกเก็บจากที่อื่น
การทำไม้กวาดมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวยายพาไปเบิ่ง
คุณยายบอกว่าก่อนอื่นเราต้องไปหาแขมค่ะ แขมเป็นหญ้าชนิดหนึ่งพบในพื้นที่ชื้นหรือเชิงเขา คนนิยมเก็บดอกแขมหรือดอกหญ้าในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เพราะจะไม่แก่จนเกินไป นำดอกหญ้าที่ได้มาตากแดดให้แห้งประมาณ 2-4 วัน นำดอกหญ้าที่แห้งแล้วมาสลัดหรือเคาะให้ดอกออกจนหมด และนำมามัดช่อเตรียมถักค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายมัดดอกหญ้าและถักด้วยเชือกพลาสติก โดยใช้เข็มช่วยกระบวนการนี้ต้องใช้ทักษะประสบการณ์และความชำนาญในการถัก เพื่อให้ได้ขนาดของไม้กวาดดอกหญ้าที่มีความสวยงามแข็งแรง และนี่ก็คือไม้กวาดดอกหญ้าในท้องถิ่นบ้านโพนทองของเราค่ะ ใช้เวลาทำ 1-2 สัปดาห์ เพื่อนๆได้รู้แล้วใช่ไหมว่า ไม้กวาดดอกหญ้ามีที่มาอย่างไร เราสามารถใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นนำมาสร้างงานสร้างรายได้ นับว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ควรสืบสานและอนุรักษ์ไว้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอขอบพระคุณคุณยายมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ